ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้า ในวันนี้พระศาสนาจักรให้เราฉลองนักบุญที่เป็นอัครสาวกสององค์ องค์ที่หนึ่งนั้นชื่อฟิลิป และองค์ที่สองนั้นชื่อยากอบ ท่านจะได้ยินเรื่องของ ฟิลิปนักบุญฟิลิปหรืออัครสาวกฟิลิปเนี่ยก็ทำงานขยันขันแข็งไม่น้อยเลยทีเดียวเล่นบทบาทสำคัญในการที่จะสอนคำสอนจะอธิบายพระวาจาของพระเป็นเจ้าแต่ที่สำคัญท่านทั้งสองเนี่ยประกาศว่าได้เห็นพระเยซูเจ้า ตายและได้เห็นพระเยซูเจ้าได้กลับคืนชีพ และได้เห็นพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว ท่านทั้งสอง มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม และเมื่อมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมจึงอดไม่ได้ที่จะแบ่งปันความหวังนั้นให้แก่คนอื่นทั้งหลาย ท่านได้ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย และยากอบเองก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อไปประกาศพระวรสารได้รับการต่อต้านได้รับการเบียดเบียนและในที่สุดก็ถูกฆ่าตาย ก็เป็นอัครสาวกคนแรกในบรรดาอัครสาวกทั้งหลาย เรามองเห็น ชีวิตที่ แสนลำบากของท่านเหล่านั้น เราต้องขอบคุณท่านนะครับ ที่แม้เราจะ ได้รับความเชื่อหลังจากท่านประมาณ สองพัน ปีเนี่ย แต่เราก็เห็นว่าการถ่ายทอดความเชื่อในพระศาสนาจักร มาจาก ชีวิต ที่ได้รับความยากลำบากล้วนๆเลย ใครต่อใครที่จะไป ตั้งพระศาสนาจักรในที่ใหม่ๆทั้งหลายเนี่ย ก็แน่นอนจะต้องมีการต่อต้าน มีความไม่เห็นพ้อง มี หลายๆคนที่บอกว่า ไม่ไปดีกว่า เพราะอยู่ที่บ้านก็ง่ายดีแต่นี่ไม่ใช่พระศาสนาจักรของเรานะครับ พระเยซูเจ้าสั่งกับทุกคนว่าจงไป ประกาศพระวรสารจนสุดปลายแผ่นดิน ฉะนั้นทั้งสองจึงได้มีความเชื่อมั่นเป็นพิเศษ แล้วก็ ทำงานโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงพระเยซูเจ้าตรัสโทมัสว่าเราเป็นหนทางความจริงและชีวิต ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเรา ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเรา ท่านก็คงจะรู้จักพระบิดาของเราด้วย ตั้งแต่นี้ไปท่านจะรู้จักพระบิดาและแลเห็นพระองค์แล้ว ฟิลิปทูลว่าพระเจ้าข้าโปรดสำแดงพระบิดาให้พวกเราเห็นเถิดเท่านี้ก็พอแล้ว และพระเยซูเจ้าก็ตรัสว่าฟิลิปเอ๋ยเราอยู่กับท่านทั้งหลายมานานเพียงนี้แล้ว ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาด้วย เห็นไหมครับถ้อยคำที่พระเยซูเจ้าบอกพระองค์กับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเห็นพระองค์เราก็จะเห็นพระบิดาของเราและเห็นพระจิตด้วยนะครับ วาจาที่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายนี้เราไม่ได้กล่าวตามใจของเราแต่พระบิดาผู้สถิตอยู่ในเรากระทำกิจการของพระองค์ท่านทั้งหลายจงเชื่อเราเถิดว่าเราดำรงอยู่ในพระบิดาและพระบิดาก็ทรงดำรงอยู่ในเรา แปลกไหมพี่น้อง ที่พระเยซูเจ้าลงมาจากสวรรค์ แล้วพระบิดาก็ยังอยู่กับพระองค์ ก็แน่นอนการไถ่บาปของพระองค์นั้น ของพระเยซูเจ้านั้นก็มีพระบิดาและพระจิตที่อยู่เคียงข้างตลอดเวลานะครับ พี่น้องครับ ถ้า เราได้พระเป็นเจ้าแล้วเนี่ย แล้วเรามีเราขาดอีกหลายอย่างในโลกก็ต้องภูมิใจเถิด เพราะว่า เราได้แก่นแล้วเราได้ศูนย์กลางของทุกอย่างแล้ว มีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ ก่อนที่เขาจะถึงแก่กรรมเนี่ย เขาก็ได้ เขียนพินัยกรรม แล้วก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ครอบครัว ในหลังจากนั้นก็บอกว่า ผมให้ทุกอย่าง แก่ครอบครัวของผมแล้ว ผมเขียนชัดแจ้งแล้ว แต่ผมอยากจะบอกกับพวกเขาว่า ยังมีสิ่งหนึ่งที่ ยังเป็นห่วงมากก็คือ ศาสนาศาสนาของเราเนี่ย คือ เราจะต้องมีศาสนา แล้วก็ ถ้า ผมสามารถที่จะให้ศาสนาแก่ลูกหลานและกับภรรยาของผมเนี่ย พวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุด เพราะว่า เมื่อได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เราก็ได้ทุกสิ่ง เพราะพระผู้เป็นเจ้าก็เป็นเจ้าของทุกสิ่ง อันนี้แหละครับพี่น้องทำให้คิดถึง ครอบครัวหนึ่งที่ บิดาพบทุกครั้งก็จะน้ำตา น้ำตาก็จะร้องไห้ แล้วก็จะบอกกับพ่อว่า พ่อช่วยสวดภาวนาให้ครอบครัวของผมหน่อย เพราะว่าในช่วงที่ยัง เด็กๆทั้งหลายยัง ยังเป็นเด็กอยู่และผมก็ละเลยในเรื่องการไปวัดไปวาละเลยที่จะนำลูกไปวัดไปวาทำให้ตอนนี้ลูกทุกคนทิ้งวัดหมด หลังจากที่ได้ได้เงินได้ทองมาแล้ว แต่ก็ได้สูญเสียสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การนี้ไปพูดกับเขาเขาก็ไม่ฟัง เพราะว่าไม่เคยให้ความสำคัญแก่ศาสนาเลย ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าเขาเสียใจมาก พ่อก็ได้แต่บรรเทาใจเขาว่า ให้จุดเทียนนะตอนเย็นจุดเทียนภาวนาให้แก่ลูก และถ้าหากมีใครมาถามว่าพ่อสวดอะไรบอกกำลังคิดถึงลูกอยู่อยากจะให้ลูกได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ พวกเราพูดกันเสมอว่า แม้เราจะกระเสือกกระสนที่จะจัดหาสิ่งที่ ลูกไม่มีนะให้เขาได้ได้มีมีอยู่มีกินมีใช้เนี่ย แต่ว่า เราไม่ได้ให้สิ่งที่จำเป็นแก่เขา ในการที่จะรู้จักพระเป็นเจ้าและปฏิบัติพระองค์ มันก็เหมือนกับ เราสูญเสียทุกอย่าง แม้จะช้าไป แต่พวกเราก็สามารถนะครับทุกครอบครัว ขอให้มั่นใจว่า ความผิดพลาดถ้าหากเราได้ละเลยในเรื่องนี้ ทำให้เด็กของเราสมัยนี้ ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่เข้าวัดเข้าวาเนี่ย ก็ขอให้พี่น้อง จงยึดมั่นอยู่ในศาสนา และจงพยายามที่จะสอนลูกๆของพี่น้องเนี่ย ว่า มีอะไรก็ไม่สู้ ที่จะมีพระเป็นเจ้าในใจในครอบครัวของเรา ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้มีความเชื่อมีความสุขที่ได้เดินตามพระคริสต์เจ้านะครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง